เอาครับ โอ้ โคยานฝ่าว ผมสาเลย
โอ้เป็นย้อนแล้วดินสา ตักลงในน้ำพวกมันเหี่ย ไม่เหี่ยหรอก
โอ้ยอย่าลวงหลาย สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ปอนรถไถครับ มื่อนี้ก็อยู่กับอาจารย์ต่อต้อมครับต่อต้อมรถด่วนต่อต้อมรถด่วน เฮ้ยปิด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 
อ้าวเขาว่ามักสาวเลยอะ
อ่านมาลงหนางานเมาพี่น้องถมสาครับถมสามื่อนี้ ฝนตกครับเฮ็ดบ่ได้นั่ง บอกกันจักเล็กจักน้อยครับ ก็มี เอฟ ซี หลายท่านถามเข้ามานะครับว่าเว้าเรื่องเป็นไปมาของเวียดเขียวและเวียดม่วงเนี่ยมันเป็นหยังคือเป็นแนวนี้
เปียเปียก เปียเปียกก็ใส่บ่ได้
โอ้เป็นหยังคือไหนมาพอกันไหนมานำกันแนวนี้เขาอยู่คนละฝากอยู่คนละโจโลกฝากครับ
เดี๋ยวเวทแดงเพิ่นได้มาแอมแปะนำนะครับ
ฮะ
เวทแดง
แม่แดงยิงยิง
เศร้าเศร้าเศร้า
โอ้ยเว้าเรื่องนึงไปเรื่องนึงได้เย็น
เอาเดี๋ยวโซ่ไปเปลี่ยนให้รถมา
ฝนตกพี่น้องฝนตกเห็นงานเมื่อไหร่นั่งฝอยกันจะข่าวครับขอ
โอ้
ขอจะคลิปหนึ่งโอ้ยไอ้เอ้ยจะไปหมั่งเถียงเพิ่น
ย
นี่พี่น้องนั่งอยู่เถียงครับผมบรรยากาศดีดีครับมีแต่ป่าแต่ดง เอาเปล่าเมืองความเป็นไปเป็นมาเป็นจังไดเจ้าขึ้นได้มาน้ำข่อยข่อยขึ้นได้ไปน้ำเจ้า
บ่จักเด้
อย่าเหรียญอย่าเหรียญอย่าเหรียญ เป็นยังคือเหรียญแนวนี้ บ่ทายหรอกพี่น้องมันเป็นสิ่งที่บ่ดีครับ นี่เอ้ยเกิดออกดังนวล
โอ้บ่ได้สูบยาเบิดมื้อหิวยา
เอาเอาถามนี่ถามนี่บอกมึงก็ดู เอฟ ซี ถามมาว่าเป็นยังคือเลยความเป็นไปเป็นมากันแนวไหน
บ่จักแล้ว
ได้เห็นให้เมียเห็นเมีย บ้าถิ่มเด้อ
บ่มีเมียเด้
เอาเพื่อผมผมสิบอกให้ฟังบาทหนึ่ง เว้าจริงๆครับโมได้รอแร่หรอก แต่กี้ผมมีรถสี่สิบครับเพิ่นมีแปดห้า ผมก็ว่าโอ้ยเพิ่นนี่มันผู้ใดจะมาขี่แขวแต่ครับในเฟซ ผมก็เลยไปคอมเมนต์เพิ่นอยู่สามปีผมนะพี่น้องวันสองสามปีหรอกครับคอมเมนต์อยู่หันนะโอ้ยมักมักรถใหญ่มาสั่น เห็นเพิ่นขี่แขวก็เลยอยากคอมเมนต์เพิ่นนะครับ ส่งงานเท่านั้นเท่านี้เพิ่นได้เพิ่นได้ขี่
เงินมันบ่ไหนจังเลย ส่งอยู่ผู้หมอเงินบ่ไหนจังหมอ
แม่นแม่นแม่นความเจ้าอ้าย
เศร้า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 จะไปอันนี้เลยนะเอาออกสักวันสิถามนี่ โอ้ย
ถามก็ถามไปติ
กะ ผมมีรถสี่สิบแรงเนาะพี่น้องเพิ่นมีแปดหาตอนนั้นกะผมกะตอนนั้นกะประมาณสิบเจ็ดสิบแปดปี ผมบอกคอมเมนต์เพิ่นมาตลอดครับก็ว่าเป็นเพิ่นเฒ่าแล้วละเนี่ยเมืองหน้าตาวันสามสิบกว่ามาเทื่อมาอยู่นำกันนะว่าเป็นอ้ายผมสองปีครับ เกิดพศสี่สิบครับอาจารย์ใหญ่ก็ได้ ก็เลยคอมเมนต์กันไปกันมาครับ
ไอ้ต้องทำอย่างนี้
เพิ่นก็มาย่องผมมารถใหญ่แต่พี่น้องผมไปออกหกสองมาเพิ่นยังมาเมนอีกอยู่ว่าคือว่าเอาแปดห้าเสียมันยังสุดเพิ่นว่า ผมก็เลยว่าโอ้ยงบบ่หลายครับว่าซั่นเอาหกสองนี่ละโดนเติบบาทนี่พี่น้องผมก็ได้ไปเฮ็ดงานนำเจ็ดสิบเนาะ บาทนี่โทรมาหาผมแล้วบาทนี่สงสัยเพิ่นอยากน้องของว่าจักเด้อเพิ่นว่าหมอนี่คือสิคุยแท้ว่าจัก
คือผมเนาะพี่น้อง
โทรมาหาผมตำปลาน้ำอยู่บ่เสีย
เอิ้น
บ่มันคุยอีหลีโอ้บักบักขวัญมันคุยอีหลี
หมอไว้นี่ โอ้ย ตำปลาน้ำหมอหมอไว้นี่ตอนนั้นที่แรกโทรมาว่าจักบาทก็สองหมื่นหรือเท่าไหร่ก็เหรอ
สามหมื่นห้า
บ่แม่นที่ว่าโทรมาเท่าแรกเขาบ่ไปนั่นเขาว่ามันบ่ได้ไปดอกอ้ายว่าซั่น
สองหมื่นเอ็ด
เออ วันนี้ที่สองโทรมาอีกพี่น้องว่าสามหมื่นห้าก็เลยผมบ่มีงานผมก็เลยมาไปกับไปว่าซั่นผมก็ลากขึ้นไปเลยเอาหกสองผมไป ไปแล้วมีแต่เพิ่นตำพี่น้องผมตำบ่ออกจักต้น ตำที่ต้นน้อยๆซ้ำแขนนี่ครับไปเห็นแปดหาตำเพื่ออ่าโอ้ยพ่นหน่อยของไงกับแปดเออเติด
คือผมเนาะ
วานนี้เพิ่นก็มาย่อผมวานนี้
ลบ ลบลงเมื่อมาขายรถแก่พี่น้องโอ้แต่มันสัวไอ้
โอ้ยผมแบบ อยากได้เนาะพี่น้องเอ้ยเห็นรถใหญ่มาแต่นี้พอผมซื้อมาไปขายรถเพิ่นบานนี้ สัวอีที่ไปซื้อแปดแปดเป็นรถต่อต่อมรถด่วนเลยบานนี้ว่ารถผมนี่สารถเพิ่นไว้ไฟมีดก็ใหญ่
ผมมาสิ
สิมาขอแบ่งหกสี่บัดนี้
สิแบ่งหกสี่พี่น้องว่าสมมีสมควรอยู่บ่
โอ้ ยมันบริการเนาะจังว่า
โอ้ยตัวนั้น
ต้องก็ต้อง
มานี่สิมาย่องผมเอารถแปดแปดกับเก้าแปดได้บาทนี่เอาจะน้อยไปออกแปดแปดมาจะสิว่าขายนี่ข่อยไปซื้อร้อยแปดเอาวันนี้
บัวเขาเจ้าขาย
มันสิเหลือแต่เกือบมาแล้วดิ
เกือบก็สิบ่เหลือ สิเหลือแต่หำพอได้เหี่ยวนี่บ่จัก
เออ นี่นะพี่น้องว่าเป็นไปเป็นมากอะผม เอฟ ซี เพิ่นมาโดนครับเอาตรงๆเลยละ ผมเห็นเพิ่นเฮ็ดงานงามมันนะก็โอ้ยสมาสุดยอดแต่ว่าสันรถใหญ่อยู่กุดข้าวปุ้นผมก็โอ้ยอยากไปเฮ็ดงานนำเพิ่นเด้เพราะว่าแต่ว่าก็ มีแต่ได้แต่เม่นนะครับผมก็บ่มีปัญญาออกดอกแต่กี้ก็ได้มาเอาหกสองเพิ่นก็มาคอมเมนต์อยู่ว่าคือบ่เอารถใหญ่ไปโลดมันยังเจ็บแต่จบเพิ่นว่า
เบ้าแล้วบ่เชื่อผม
จักเป็นเจ็บแต่จบหรือว่าเจ็บแต่เจ็บกว่าเก่าเพิ่นว่าจักผมว่าคันแม่นเอามาแต่กี้ก็ได้
ถ้ามันเชื่อผมนั่นโอ้ยป่านนี้สิเบิดงวดแล้วอืม
สิเบิดงวดแล้วเนาะ จังว่าได้มาก็ได้ได้เปลี่ยนเอาเก่าหานี่แหละครับเวทเขียว มาตอนนี้เวทเขียวเวทม่วงกันผมบอกตรงๆพี่น้องผู้หนึงมักสีเขียวผู้หนึงมักมักสีม่วง สำหรับเวทเขียวรถสี่สิบผมมันเฮ็ดมาหลายปีแล้วนะครับเวทเขียวเลมอนนะครับ
ตกลงมาเป็นก่อน
มาตอนนี้มาหกสองพี่น้อง เอฟ ซี เก่าๆก็สิเห็นนะครับผมก็มาเฮ็ดสีเขียวสองก่อนเลย ผมมาเห็นเขาเฮ็ดน้ำกลนผมหลายบัดตอนนี้
คือบ่คือบ่เฮ็ดสีชมพูเบิ่งนี่
เอ้าคันสันมักสีเขียวก็สิเฮ็ดสีเขียวตัวเฮ็ดจังสีชมพู ผมเห็นคนเฮ็ดน้ำผมหลายผมก็เลยเฮ็ดคนละสีพี่น้องตัวตัวหนึ่งเขียวแก่ตัวหนึ่งเขียวอ่อนเนี่ยนี่ครับนี่
ถ้าเมียคือบ่เอาสีเขียว
นี่ครับ เจ้าก็บอกเมียสีม่วงเถอะ
เอาจะได้ม่วงเลยมันม่วงเลย
แน่แม่นเหรอ อาจารย์ใหญ่นั่นมักสีม่วงพี่น้องรถก็เฮ็ดสีม่วงรถกระบะนั่น มานี่มาพ่อผมผมก็ย่องคือกันนะครับบาทนี่ ย่องมาห่วยหัวกงหัวเกียร์เจ้านี่ต้องใส่สีม่วงเลยว่าซั่นมันยังสิเข้าว่าซั่น เอาเด้อบานบ้านํกันครับบานนี่ซื้อสนั่นรีบใส่คือกันเด้อบานนี่ตะกี้หัวเกียร์เดิม ก็เลยกลายมาเป็นเวทม่วงผมก็เฮ็ดสีให้เพิ่นนะขั้นเก่าครับบานขั้นใหม่ผมเป็นคนสร้างสีลักษณะมาให้ว่า เอาม่วงแนวนี้มันจังเป็นตะเมิงว่าซั่นเพิ่นก็ว่าเพิ่นมักม่วงแนวนี้นะครับแต่ก่อนอยากออกแหล่ๆโพดขั้นเก่า ห้องเพิ่นก็สีม่วงพันยกร่องก็สีม่วงพี่น้อง ของผมนี่มักสีเขียวอยู่ครับแต่ว่าก็มีสีน้ำเงินไทยเท่แจมไปนำมักมักทั้งสองสีครับนี่ครับ ใส่หัวเกียร์สีน้ำเงินกับสีเขียวนะครับ ก็เฮ็ดมาโดนนะครับคนมาเฮ็ดน้ำกลนหลายผมก็เลยเปลี่ยนเป็นตัดทั้งเขียวแก่ทั้งเขียวอ่อน มานี่ก็มี เอฟ ซี ทั้งลาวเฮ็ดน้ำผมอีกครับอยู่ใน TikTok พี่น้องอาจจะเห็นนะครับ เอ็ม เก้าห้า แต่ว่าเขาเจ้าก็บ่ค่อยได้อัพลงใน YouTube นะครับมีแต่ลงใน TikTok มีขั้นหนึ่งครับ เอฟ ซี คือกัน มานี่หลังๆมานี่มีฮอดไอ้หนุ่มเวททองไอ้หนุ่มเวทน้ำเงินได้บาทนี่ จังมาแต่ไสได้ครับภาคอื่น
ฝ่าห้องเด้อฝ่าห้องเด้อ
ฝากกับห้องพี่น้องอู้สุดยอดหลายครับบรรยากาศ
เออ
เป็นจังไดไอ้หนุ่มเจ้ากาฟรีสีบอยู่
ตาย สิตายบ่หูเมื่อเด้อ
โหครับฝนตกเฮ็ดงานบ่ได้ดอกน้ำของหงพี่น้อง
เอาไปเมื่อให้กินเมื่อ
ความเป็นไปเป็นมาก็แนวนี้แหละครับก็เอื้อนเพิ่นเอื้อนผมไปก่อนผม เอฟ ซี เพิ่นมาโดนแล้วเอื้อนผมเอาหกสองไปตำนะผมก็เลยอยากได้รถใหม่ก็เลยมาขายดาว
บ่แม่นหยังเด้พี่น้องผมบ่อยากตำปลาผมเอิ้นลูกน้องไปฆ่า
เนี่ยบัดนี้ก็กลายเป็นเอาผมไปหัดตามก็ใหม่ก็ไหลจังว่ารถผมโซ่ห่างเบิดบัดนี้
เออเจ้าของ เจ้าของได้เฮ็ดเองมันตำบ่ออกมันเบา
บัดนี้ แม่น <laughs> เอื้อนผมไปแต่ว่าเจ้าของได้เฮ็ดเองดีบ่พี่น้องว่า เพิ่นก็เอื้อนมาหลายคันนะครับเพิ่นก็เคยไปนำทีมงานเพิ่นมีเจ็ดสิบ หกสี่ศูนย์เผาเดียวเพิ่นก็ไปครับแต่ว่าตะกี้มันมี YouTube เนาะ ก็บ่ทันได้จักกันหลายปานนี้นะครับ มื้อนี้ก็มีหน้างานถมสาครับตีกกยางเก่าออกไถยกล่องใหม่ครับเมาไว้ที่ยี่สิบแปด
ตะกี้ยัง ไปไปไปตะกี้ยังหวัดดีผมอยู่ซุมื้อยังจะสิตบหัวพี่น้อง
ใบเท่าครับ
ซั่วอีหลีพี่น้องก็โอ้
เอาคนจักกันทำไมมันต้องวัดดีเขาสิว่าเขาจักความอยู่เลยอาจารย์ก็ได้
แล้ววันถึงสามสิบสนุก
ไปแล้วไปแล้วผมว่าได้กินหนาได้เอ็มร้อยกาแฟนะเห็นว่าฝนบ่ตก งานบ่ได้เฮ็ดแม่ฝนก็ตกมานี่ก็เป็นกระเปะกระปะไปแล้ว โอ้ย
มันหนาว
นี่นะพี่น้องสารว่านี่ถมเครื่องหน่วยนะครับนี่
จมเบิดโลดแสนหนึ่ง
ถมเครื่องน้องครับ
แสนหนึ่ง
ยาวแห้งครับหน่วยใหญ่พร้อมครับเลิกประมาณห้าเมตร
มันใหญ่ดอก มันใหญ่ดอกบ่ทอเคียนนี่ ง่ายอ่ะ
นี่ล่ะพี่น้องก็เป็นไปเป็นมา เอฟ ซี กันไปกันมาแต่ในเฟซครับตะกี้มันมี YouTube มีเพจดอกโพสแน่บ่โพสแน่
คนบ่มีเฟซก็บ่จักว่าหนูพี่น้องเอ้ย
แม่นเขาบ่มีเฟซก็บ่จักกันหรอกครับกะซ้ำผู้สาวเขาต้องมีเบอร์โทรกับเฟซสิได้คาตับเขาอยู่บ่ ฮะ เมียนั่นมันพี่น้องได้เขายังว่าอยู่นี่
แต่ว่าบ่เคยมี
เออ สามคนนะบ่แม่นบ่
หืมบ่ต้องพูด
<laughs> ใครที่บอกว่าเป็นสีเป็นรอยพ่อพี่น้อง
หืม
เป็นชีพวันสันครับมาเบาเรื่องเป็นไปเป็นมาก็ได้มาเป็นแนวนี้ครับบานนี้ผมก็ลองไปน้ำหลายขั้นนะครับก็มี ผู้จริงใจนำผมคือกันนะคือยังพศรพงษ์ เอ็ม เจ็ดสิบ นี่เพิ่นก็เอิ้นผมไปผมมากันประจำแต่ว่าเพิ่นก็อายุหลายแล้วพี่น้องเพิ่นก็บ่อยากไปบุกไปเบิกนำปานใดม่วนงานหนักๆก็ไปเอิ้นหมู่พวกมานำก็เพราะปานนั้นครับก็ มีแต่เจ้าของเอิ้นเขาเขาบ่เอิ้นคืนจังซี่นะครับมันก็บ่ไหวมาพออาจารย์ใหญ่ละบาดนี้ หน่อยหลายเขาก็เว้าสู่กันฟังครับเปิดใจใส่กันเลย มีบ่มีก็เว้าใส่กันคันต่างคนต่างมีก็เฮ็ดไผเฮ็ดงานซะก่อนมาซั่น มันจังรวมกันได้โดนนะพี่น้องเฮ็ดถากันซ้ำใดซ้ำหนึ่งก็บ่เป็นหยังซ้ำผู้หนึงไปเข้าห้องน้ำจังซี่เพิ่นแฮงมักเข้าห้องน้ำพี่น้อง มื้อหนึงมื้อละหาเทื่อก็มี
เฮ้ยอย่าสิรวมกันนานเอาเนี่ยแต่เทื่อก็บ่มี
แม่นเขาป้านี่เป็นชีวิตจิตใจของเพิ่นครับเพิ่นมากินก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง
ไปเติมไปเติม
ก็เอ็มร้อยอาซิมไปเติม เอ็มร้อยบ่พอแม่นบ่
บ่เป็นว่าไปเรื่อยๆเดินกับป้าไปเติม
ไปเติมสัตว์เลี้ยงบ่ บอกไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย รถเสียว โอเคมาครับไปแล้วรักมานี่โอ้ยไอ้หนุ่มรถด่วนเนี่ยโอ้ยดี ไปเห็นงานนี้ก็ตกใจพี่น้องยังห้องนายานเสียงรถ อย่าแปดแปดบาดบาด โอ้ยเนาะเอ้าคลิปนี้ก็จบซ้ำนี่นะครับก็แม่นได้เฮ็ดงานก็จะถ่ายให้มึง
ทำเก้าหานี่สิย่านบ่ได้สู้เด้นั่น
ใส่ก็
ทำเก้าหาบ่ได้สู้นั่น
เป็นหยัง
โหมันเร็ว
โอ้มันเร็วมันเร็วน้ำคนมันเร็วน้ำรถ
น้ำกัน
น้ำกันคนก็แต่งรถก็แต่ง
มันบ่มีหม่องร่องตีนต้องไปร่องตีนนี่เลยกินเข้าไปเนาะ
เออ
นี่นี่ บ่แห้งสิอยู่ว่ารถ
เนี่ยจีตายมึงน้องพี่น้องเมื่อไรมันตึงถึงตำก็ไหวก็ไหนนี่
แม่นบ่อ้าย
หน้าตานี่อุ้ย
บ่มีหม่องลงมัน กัดเกี่ยวกับทางเลยมันอยู่บ่
ต้นใหญ่ทำไมก็ว่าใหญ่แม่นบ่
โอ้ ยบ่ยากมันเรียบร้อยหมด
เออมามาโหลดต้นไหนที่ลงแม่นบ่ เอามึงก็น่าว่า สีฟ้าว่าคักที่สมเหนือกว่าอีกกันพอเพิ่นนี่เข้าไปดิ
บ่บ่ตำแล้วซุมื้อ
เป็นหยัง
ถ้าเรียบร้อยถ้าเรียบร้อยหลายก็อีกกรณีหนึ่งมีแต่ให้ ซุมื้อมีแต่ให้ลูกกระจอกตำแล้ว
อืมอยู่กระจอกกันแล้วมันเดินหนาถอยหลังออกไปแล้ว ซีนอันนั้นพี่อันอันนี้ก็พี่น้อง
ยัง
เห็นสร้างเพิ่นว่าต้องตัดท่อนออกมาเปลี่ยนซีนหัวกะโหลกหน้าหลังนะครับน่าจะเศร้า ขาดก็บ่ได้เบิดนะพี่น้องเพราะว่าหยอกกกใหม่มันก็เป็นแห้งธรรมดาอยู่แต่ว่าเดินหน้าถอยหลังจากสาซื่อ
เอาง่ายๆรถห่างไปพี่น้องนี่สิเว้าไปหยังหลาย
โอ้ยห่างอีหยังนี่
ไอ้ที่เว้ามันดูดี
คันรถห่างสิมาเห็นกันนำกันได้ซะบ่
บ่ห่าง ได้ก็หกตีนแล้วเนาะอ้ายผู้หนึง ขุดดินได้สิบเทื่อผู้หนึงขุดดินได้หกเทื่อเนาะเฮ็ดจังได๋มันเกินไปอ้ายแล้วเป็นผู้นับให้ แม่นบ่อ้ายเอา
โจไม่นับอีกว่าอย่างนี้
ข่อยข่อยให้เจ้า
เข้าค้างด้วยกันได้ทั้งทั้งที่คนบ้านผมเลยพี่น้อง
เอาบ่บ่ข่อยให้เจ้าเป็นคนกลางนี่เจ้าว่ามันสมเหตุสมควรบ่หกสี่นี่
โอ้ยเนาะ
กับการเฮ็ดงานนี่เอา เออให้ถามเจ้าเนี่ย
ถอย ถอยหลังก็เปิดมึงยูทูบเขาก่อน
ถ้าแม่นว่าลงไปเหี่ยวเหี่ยวสุดจังขึ้นมาอะไร
เออ
เอาเกียววะ
เราเกี่ยวไว้ซะก่อนบ่
เออ เอาเกียวเจ้าก็ย่างลงไป
เออเดี๋ยวมันก็เศร้าดอกเบิดงานเลยนะพี่น้องนะฝนผมจะเอาเข้าศูนย์บ่ได้เสียเงินพ่อบาทนะครับเพราะว่ารถยังมีประกันอยู่เขาก็ได้พันห้าร้อยกว่าชั่วโมง
เออพี่น้องประเทศลาวผู้ใดเห็นอยากได้ก็เอาไปซ่อมเอาเด้อครับ
อย่าไปเว้าแนวนั้นครับเพราะว่า ผมขี้ขานรับสายมัน
เพิ่นฮ้องมาแล้ว
หกสิบห้า
ยังหรอก
ล้านล้านสองพุ่นว่า
ล้านสอง
เอาสิซื้อไปอยู่บ่ว่า กันว่ากกใหม่อยู่ลาวเสือโกกนี่ประมาณ สองพัน ต้นละเมียนลงไปนี่ บ่รวมผู้สุพุ่น
หลายกว่านั้นหลายกว่านั้น สองหมื่นน่ะ
บอกแล้วฟังนะรถไม่เคยตำกองใหม่กองไหนจักเทื่อ
อย่าไปหาซื้อเลยพี่น้องผู้ใดอยากซื้อคันนี้อย่าไปเสียแท้แต่ผมให้ซื่อๆผมยังบ่
ถอยตามกันเดียวบ่ลงเอากันหนึ่งมาใส่อีกพี่น้อง สร้างโลกกึ่งกันใส่หัว
ถ้าคูโบต้าเห็นว่ารถเพิ่นใช้งานทนปานนี้เพิ่นคือสิพอใจครับพวกวิศวะพวกออกแบบมา
เออของแท้เนาะ
อยากให้เพิ่นเห็นอยู่ครับรถคันนี้การเฮ็ดการเฮ็ดงานมัน มันบ่แม่นส่ำใดส่ำหนึ่งนะพี่น้อง เพิ่นโอ้เพิ่นคือสิภูมิใจในรถเพิ่นขนาดโอ้กูเฮ็ดรถได้ทนปานนี้ตัวเพิ่นสิว่าเนาะ
เจ้าง่ายว่าฝนก็ได้พุ่นน่ะพี่น้อง บรรยากาศก็ดีดีครับเอ้าคันโรงงานก็สิถ่ายให้มึงครับคันบ่ได้เฮ็ดก็จังสิถ่ายใหม่มื้อหน้าพุ่นนะครับพี่น้องเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
เอา หัวจังไข่มาพี่
สวัสดีครับใส่เกาะ
หัวจังไข่มาเดี๋ยวสิปักให้
ฟักแห้งๆมาก่อนนะคันจะไปฟัก
ไปๆหนีเมียหนาว
อืม